เดี๋ยวป่า สุขสบายดีท่านผู้ชมบ่ว่า FC ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเด้อสุขสบายดีสุหมองสุบอนสุคู่สุคน
ถูกต้อง
ภายในประเทศและต่างประเทศพ่อๆกับซองชะนีป่าเด้อเมื่อนี้กินนั่น ยำมาม่าท่านผู้ชม
โอ้ย
ยำมาม่าใส่ลูกซีดนำ นี่ไรกินในโลกของอันนี้ของอันเนยอันนี้ของอันเนยบ่แม่น
ลูก
นี่
ห้องไปดุง
ยำบักละลายท่านผู้ชมจักสิกินเบิดแล้วบ่ ให้ลูกซีดน้ำแซ่บๆน้องพี่ แซ่บบ่ลูกบุ้ม
แซ่บสบายดีป่ะลุง
อันนี้ข้าวใส่ลูกซีดอันนี้น้ำท่านผู้ชม
ปลาหมึกจับปลาลุง
ปลาหมึกอมหอม
อู้ อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย แซ่บ เป็นสามคน มากับผมเอาเลย
ฟ้าฝนสิมาแล้วเนาะ
หืม เกิดมา
ฟ้าตาแสบ
อุ้ย
โอ้ยสบายดีพี่น้องป้า
เหี่ยซ้ำท่านผู้ชมเอ้ยเสียดายดิ
โธ่
ได้แฮง
ตาแสบเธอเบิ่งเบิ่งเบิ่งกินตะค่ำก่อน
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อท่านผู้ชม
อีให้ละอีละเอายังไงแม่
อันนี้ย่างไปย่างมาเนี่ย
นะช่วยนะ
นั่งลงลูกนั่งลง
อันนี้บอกว่า คันซื้อเค้กก็ซื้อให้เนยเนี่ยเด้อ เนยเสียไปให้พ่อกับแม่กินน้ำ
เพิ่นว่า
มา แล้วอ๋อลูกเขาคือดีหน่อย
อืม
จะให้พ่อกับแม่กินน้ำอะไร มื้อนี้จะถูกหรือแพงเอาสีแดงไว้ก่อนนะผู้ชมใส่สีแดง
กินมาถูกเป็นเนาะครับ
นี่บวง
ลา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 
แซ่บเยอะ
แซ่บ
เออน้องหนัดมา
ลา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 เฮ้
เพื่อนน้องหนัดมาเขาก็จะกินเบิร์ดแล้วล่ะ ผมมาจากแถวท่านผู้ชม
น้องเสือน้อยก็หายเนาะ
ไปแม่ลูกหายอ่ะ
เอาชิ้นกัน
หายในอู่บ่
เขาจะออกปลูกกัน
กุ้งนะ
มันนั่นมันแก้วเลยเนี่ย
ปลูกแล้วพ้นสิมา
เอาแล้วยัง
พอดีเลยติดเลย
เอาน้ำ
เอาไปชมมื้อเนี่ยบรรยากาศ
เอาน้ำ
ครึ้ม
เอาน้ำแม่แต่ตุ๊ก
เผ็ดก็บ่กินสิลูก
ๆจากว่าเอาน้ำในกระตู
น่ะ
เย็น
น่าเผ็ดบ่
เย็น เย็น
จำมุงกับเพชรปะลูก เพชรกินหมอกซุกเอา
จำมันอยากกินได้
ท่านผู้ชมแซ่บอยู่นะ น้ำหนักเดี๋ยวนี้สนี่หลอกโคกลายท่านผู้ชม
ลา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 
นักโหลดบ่
เราโคกลายน้ำหนักลด2 โล
พี่นายไปหาเห็ดได้เยอะ
ได้อยู่ ผ่าให้แม่น้องจำบุ้มขาย
ลมบันดินเรื่องไข่ไข่
เฮามาก่อน ผ่าให้แม่น้องแก้มบุ้มขายให้เด้อว่ะได้เท่าไรก็เอา
อืมน่าเติบบ่
แม่นหาเถอะ เรียกเต็มตา
อืมอืม
ทั้งเฮ็ดละโงกทั้งเฮ็ดแบบนั้น อย่าไปรีดน้ำแล้ว
มาลูก
กินเฉยๆอย่าน้ำ
กินสิ
บอกว่าอย่าโกงเด้อว่ะได้เท่าไรเอาเงินมาให้
อืม
เพิ่นว่าเออเพิ่น ไปซื้อยา อยู่อันน่ะ
คือการแบบเหมือนมานนะ
บานาคำ
แดงขึ้นไม่ปึนไม่ปึน
ไปบ่สิพาไปซื้อ
ไป ไปบอกเขาเจ้าว่ามี
เอาหนูกล้วยแม่
อันนั้น
เอ้ยเดี๋ยวเขาจะจัดยาให้ เจ๊งไปยังบอก
เอาหนูกล้วยให้แม่ หนูกล้วย
เอามาขวดไปลูก
มามา
มาฮะ
เรียกไปแล้ว
นักเข้ามา
สบายดีพี่น้อง
มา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  มาลูก
สองคน
เปิดโซ่ บอกว่าเพื่อน จะได้ปะ
แซ่บๆนำกันได้อพี่น้องเด้อ
เสียดาย แซ่บบ่น้องนัด แซ่บ
ใส่ผักตำลึงน้ำบ่
มา
พอเราอะไรยังนอนนะหมักได้เลย จะได้ทำไมไง
น้องนันดังสดผู้เดียวบัดนี้ท่านผู้ชม
อืม บายดีเด้อพี่น้อง
โพดโพ
ขอนั่งคัตตามาใส่รถพี่น้อง
มาท่านผู้ชม สุดท้ายก็คือ70เบิร์ดท่านผู้ชมเลย น้องนันบัดไปสดหวานต่อวะนะ
กินไปเลย
กินกับพลท่านผู้ชมพลกระตก พลกระตกลิ้นเรื่อยๆ อัน ลูกศิษย์มันอยากบวชไหมยัง
บ่
ให้รับท้องมือมันก่อนแล้ว
มันอยากมีกลิ่น
แต่ว่าไพ่บ่พ่อนะท่านผู้ชม เมื่อพ้นตกแห้งแล้วก็ไพ่ดับ มันก็เริ่มแบบแสบปันได ได้เอาบะม่วงมากินนะมีดเอามีดเอาบะม่วงมากินแน่
แม่มันยังบกผูกค่ะเขาอ่ะ
นะ
พักคู่
มา ถ้ามันผุมันจะแซ่บอยู่กินหวานตอนต่อท่านผู้ชม
หวานหมักตาลใส่สาคูนะพี่น้อง
มาหอม ท่านผู้ชม หอมหมักตาล
ลูกตาลเพิ่นเอิ้น
ลูกตาลเขาเอิ้นหมักตาล
<laughs> อืม
แซ่บ เนี่ยแซ่บ เมื่อนี้กินข้าวเพลก็คือกินข้าวเช้าก็คือเพลค่ะผู้ชม ไปหาเห็ดกับแม่น้องกระบุ๋ม ไปตั้งแต่ตี 3ท่านผู้ชมไต่โคมไปสองคนเขาดงเลยมาระยะ
ไปแต่ตี 3เลย
แม่
อืม
เขาดงเขามาเถอะมาบ่อนเขาหาเถอะ
อืม
ไปสองคน ก็ไปเจอไพ่อีกสองคน เจม
ละลายป่ะ
เขาเจ้าก็ได้แหละเขาเจ้า เพราะว่าเขาเจ้าเยื่องอยู่เบิดคืน
อืม
เยื่องในแห่งเห็นผักกว่าหายังเว้นท่านผู้ชม มันสิข้าวมากต่อไพ่ฮะโลด
อืม
กลางเว้นยังว่าเขาไปหาใบตองมันสิปกมันจะก็สิบ่ค่อยเห็น ไอ้เฮาย่างไผ่มันสิขาวแวบใส่กับไผ่เฮา ก็สิเห็นสิหาง่ายกว่ากันท่านผู้ชม ทีนี้ก็บ่เคยเยี่ยงจักเทื่ออันนี้เป็นครั้งแรก ไปกับแม่กับน้องแก้มบุ๋มน่ะเป็นครั้งแรกท่านผู้ชมสิว่าไปเยี่ยงเฮ็ด ตอนนั้น ตอนหาปีที่แล้วนะไปเยี่ยงเฮ็ดปวก
5 ปี
ไปเยี่ยงเฮ็ดปวกตอน
ก่อนขึ้นไป
อะไรก็ ตอนตี 2เนาะที่ว่าไปเห็นเฮ็ดปวกในคันนาเด้
อืม
ไปตองจนพึ่งขึ้น ญาติกันคุดว่าซั่นท่านผู้ชม อันนี้ฮากะสิมาย้อนหลังคือฮากะไปมื้อนี้เนาะตี 3
จ้างเขากับผู้บ่าวกับผู้สาว
ทางใดเด่นนี่ผู้บ่าวทางใดเด่นนี่
เป็นตาอยากไปเถอะติ
บ่ อย่างนี้เนาะผู้บ่าวผู้บ่าวเด่นนี่
ผู้บ่าวกับผู้สาว
ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซันนี่ป่าเด้อท่านผู้ชม พบกันคลิปต่อไป สบายดี
เนย
สบายดีพี่น้อง
ถ้ามันดื้อฉันจะให้ไว้อยู่
จับ